สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการ The Kith แจ้งวัฒนะนะครับผม โครงการนี้จะอยู่หลังร้านสุกี้ตี๋น้อยอะครับ ตรง ใกล้กับ5แยกปากเกร็ดตึกห้องนี้จะอยู่อาคาร A นะครับ ชั้น 2 เป็นห้องขนาด 35 ตาราง เรียกว่าเป็นห้องใหญ่เลยทีเดียว ปล่อยเช่าเดือนละ 5,500 บาทเท่านั้นนะครับ ภายในห้องเข้ามาเนี่ยก็จะเจอกับห้องนั่งเล่นก่อนเลยก็จะมีโซฟาให้นะครับ มีชั้นวางของ แล้วก็ มี ตัวชั้นวางทีวี แล้วก็มีทีวีจอใหญ่นะครับ พร้อมกับกล่องทีวี ในห้องนั่งเล่นเนี่ยจะไม่มีแอร์นะครับ แต่ว่าจะมีแอร์ในห้องนอน ซึ่งเวลาเปิดออกมาก็จะเย็นทั่วถึงเลย เพราะว่าตรงห้องนั่งเล่นเนี่ยจะมีประตูกั้นครัว ความพิเศษของห้องที่นี่คือห้องครัวเนี่ยจะมีประตูกั้นแยก ตรงนี้เลยครับผมเนี่ยเห็นไหมก็จะเปิดปิดกั้น แยก กันเลย ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนเนี่ย ห้องนอนก็จะมีที่นอนที่นี่จะเป็นไซส์ 6 ฟุตนะครับ เป็น king size เลย พร้อมกับตัวตู้เสื้อผ้าบานใหญ่มากๆครับ แบบ 4 บานเปิด แล้วก็จะมี โต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้ให้ไปด้วยครับ แล้วก็ในห้องนอนเนี่ยก็จะมีแอร์ให้ 1 เครื่องครับตามนี้เลยครับ ห้องนอนแล้วก็ตัวระเบียงห้องนะครับ เราติดเหล็กดัดไว้หมดแล้ว แล้วก็มีมุ้งลวดกันยุงติดให้ด้วยครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของห้องครัว พอห้องครัวเนี่ยออกมาขวามือจะเป็นห้องน้ำห้องน้ำก็จะแยกส่วนแห้งส่วนเปียกนะครับ ก็จะมีส่วนอาบน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ แล้วก็มีสุขภัณฑ์มีอ่างล้างหน้าไซส์มาตรฐานทั่วไปเลย ในห้องครัวก็จะมีตู้เย็นไซส์1ประตู1เครื่องนะครับ ห้องนี้จะไม่มีเคาน์เตอร์ครัวนะครับผมแต่ว่าจะมีเครื่องซักผ้าให้ เครื่องซักผ้าเป็นแบบสองถังนะครับสองถังฝาบนก็จะแยกปัน นี่พอดีผมล็อกระเบียงไว้ครับโอเค ก็ระเบียงห้องก็หันมาในโครงการเป็นป่าด้านหลังนะครับ ค่อนข้างสวยเลย The Kith แจ้งวัฒนะนะครับ อาคาร A ชั้น 2 ขนาดห้อง 35 ตาราง ปล่อยเช่าเดือนละ 5,500 บาทเท่านั้น ถ้าใครสนใจอยากจะขอนัดชมห้องนะครับ ก็ติดต่อได้ตามเบอร์โทรหรือ ID Line ครับ ที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับผม